ในที่สุดปูก็เจอที่ที่เหมาะกับการถ่ายรูปแล้วค่ะ ลองดูไหมคะ
ฉันเองก็ไม่รู้ ว่าที่เป็นอยู่ ที่รู้ในหัวใจเพียงก็รู้ แล้วก็ต้องสหาครึ่งที่หายไป โดยไม่รู้เมื่อไหรจะเจอจะพบกัน ที่เป็นเช่นนี้ ใครกำหนดไว้
เดี๋ยวปูจะลองถ่ายรูปตรงมุมนี้ดูนะคะ ว่าจะพอใช้ได้หรือเปล่า ปูขับรถไปเรื่อยๆ แล้วก็มองหา location ที่จะถ่ายรูปค่ะ
ฉันเองก็ไม่รู้ ว่าเป็นคำสาป ให้เรานั้นต้องค้นหากันทำไม หรือเป็นพรจากฟ้า เพื่อให้รู้สึก สิ่งที่แสนพิเศษตอนที่ได้เจอ เดินทางค้นหาตัวตน ใครหนึ่งคนที่ก็รอฉันอยู่ จากในผู้คนร้อยพันที่ออกเดินทางเหมือนฉัน No, no.
วิวกำลังได้เลยค่ะ
บนทางที่แสนยาวไกล
พระอาทิตย์กำลังตกดิน
คนนี้เจออีกครั้งในใจ ฉันไม่รู้มันอยู่อีกไกลเท่าไร
ยังอยู่ที่ละหานทรายอยู่นะคะ ตอนนี้
เห็นบางคนสหาแล้วก็ได้เจอ เหนื่อยแค่ไหนก็คุ้มค่าความรู้สึก แม้เป็นพรจากฟ้า หรือเป็นคำสาป ก็เป็นเรื่องพิเศษที่เกิดขึ้นมา เดินทางค้นหาตัวตน
ใครหนึ่งคนที่เฝ้ารอฉันอยู่ อยู่ในผู้คนร้อยพันที่ออกเดินทางเหมือนฉัน บนทางที่แสนยาวไกล คงได้เจอ อีกครั้งในใจ ฉันไม่รู้มันอยู่อีกไกลเท่าไร ปูไม่รู้หรอกคะว่ามันอีกนานขนาดไหนถึงปูจะเจอคนที่ใช่ แต่ก็ยังต้องเดินทางต่อไปค่ะ ใครหนึ่งคนที่เฝ้ารอฉันอยู่ จากในผู้คนร้อยพันที่ออกเดินทางเหมือนฉัน No no บนทางที่แสนยาวไกล คงได้เจอ อีกครั้งในใจ ฉันไม่รู้มันอยู่อีกไกลเท่าไร เดี๋ยว อยู่กับปุ๋ยสักเพลงนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะไปแล้ว อยู่เป็นเพื่อนกันอีกนิดนึง